สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมนายพานุพงศ์สุภาสุธากูลครับ
ดิฉันนางสาวธนาภาชัยพิริยศักดิ์ค่ะ
เคยสงสัยไหมครับว่าเวลาเราอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยเนี่ย เวลาเรามีความเครียด เราต้องการจะปรึกษาใครสักคนเนี่ย เราควรจะทำยังไงดี วันนี้นะครับเรามีทางออก เรามาพบกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์รักชุนหการนะครับผม
ดีค่ะ
และอาจารย์ดรปองกมลสุรัตน์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้พวกหนูอยากจะถามว่าอาจารย์ที่ปรึกษาคือใครแล้วก็มีหน้าที่อะไรบ้างคะ
ค่ะ อาจารย์ที่ปรึกษานะคะจะเป็นบุคคลที่สำคัญมากนะคะ เขาจะอยู่ควบคู่ไปกับนิสิตนะคะ ตั้งแต่เริ่มเข้าชั้นปีที่หนึ่งจนถึงชั้นปีที่สี่นะคะ หน้าที่ของอาจารย์ที่ปรึกษาก็คือหลักๆก็คือดูแลเรื่องการเรียนของนิสิตของตัวเอง เพราะฉะนั้นเด็กๆทุกคนจะมีอาจารย์ที่ปรึกษาเป็นของตัวเองนะคะ ค่ะ แล้วดูแลไปจนจบการศึกษาเลยค่ะ ไม่มีกำหนดเวลานะคะว่ากี่ปี แต่จริงๆแล้วเราอยากจะเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาให้กับพวกคุณถึงสี่ปีเท่านั้นค่ะ
เรียกว่าอาจารย์ทุกคนก็อยากให้จบสี่ปีด้วยกันเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ แล้วอย่างนี้อาจารย์ที่ปรึกษามีบทบาทปรึกษาเรื่องอะไรได้บ้างครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับส่วนตัวได้ไหม
อืมก็ได้นะคะ หลักๆจะดูเรื่องเรียนนะคะ แต่ก็มีเรื่องของเอ่อปัญหาส่วนตัวนะคะ ที่บอกใครไม่ได้ก็มาคุยกับอาจารย์ที่ปรึกษาได้นะคะ ถ้าคุณไว้วางใจพอใช่ไหมอาจารย์นก
ใช่ค่ะ ที่จริงอาจารย์ที่ปรึกษานะคะก็เหมือนกับเป็นแหล่งความช่วยเหลือนิสิตนะคะที่เวลานิสิตเนี่ยเข้ามาใช้ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยก็มีการเรียนเป็นหลักนะคะแล้วก็เวลาที่ลงทะเบียนเรียนนะคะผลการเรียนอะไรต่างๆที่สงสัยเนี่ยอาจารย์ที่ปรึกษาก็สามารถให้ความช่วยเหลือได้เข้ามาปรึกษาได้แล้วนอกจากนั้นก็อย่างที่อาจารย์รักได้บอกไปเนอะเพราะว่าเราใช้ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยเนี่ยนอกจากการเรียน ก็ยังมีเรื่องของกิจกรรมหรือว่าเรื่องของบางทีเรามีปัญหาอะไรบางอย่างที่มันกระทบต่อการเรียนใช่ไหมปัญหาส่วนตัวแบบอย่างที่อาจารย์บอกว่าบอกใครไม่ได้รู้สึกไม่สบายใจเป็นทุกข์หรือว่าต้องการความช่วยเหลือเนี่ยอาจารย์ที่ปรึกษาก็จะเป็นอีกหนึ่งแหล่งความช่วยเหลือนะคะ
ก็ถือได้ว่าสามารถคุยได้ทุกเรื่องเป็นที่พักพิงใจในช่วงที่เวลาเราอยู่มหาวิทยาลัยเลยใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะก็แล้วเอ่อที่ปรึกษาของสาขาเราเนี่ยค่ะมีใครบ้างอะคะ
ค่ะ
อาจารย์ภาควิชาจิตวิทยาทุกคนเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาของนิสิตค่ะ เพียงแต่ว่าการจัดการจะแตกต่างกันไป ในสาขาพัฒนาการเนี่ยอาจารย์ทั้งสี่คนก็จะเป็นที่ปรึกษาของนิสิตชั้นปีที่หนึ่งนะคะ เพียงแต่เราจะแบ่งสัดส่วนกัน นิสิตหนึ่งคนจะมีอาจารย์ที่ปรึกษาหนึ่ง หนึ่งท่านนะคะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าไม่ค่อยสนิทกับอาจารย์ที่ปรึกษาของตัวเอง ก็ให้ปรึกษากับอาจารย์ภายในสาขาค่ะ และเดี๋ยวเราจะคุยกันเอง
อื
ค่ะ
ก็คือสามารถปรึกษาอาจารย์ทุกคนได้เลยในสาขาของเรา เพราะว่า
ใช่
กันเองมากเลย
ใช่ครับ
ค่ะ
<laughs>
ก็คืออยากคุยกับใครก็สามารถเลือกคุยได้เองเลย แล้วอย่างนี้เนี่ยเราอยากจะติดต่อคุยกับอาจารย์ที่ปรึกษาต้องไปหาที่ไหนครับ
ใช่ อืม
ค่ะสำหรับแหล่งที่ติดต่ออาจารย์ที่ปรึกษานะคะก็จะมีสองแบบเนอะไปเจอกันตัวต่อตัวที่ห้องทำงานของอาจารย์นะคะซึ่งอาจารย์แต่ละท่านก็จะมีห้องทำงานแบบแต่ละห้องเนอะแล้วก็มีแบบออนไลน์หรือว่าโทรศัพท์ซึ่งเดี๋ยวแต่ละสาขาเนี่ยก็จะแจ้งว่าเออที่ปรึกษาหลักๆของเราอ่ะเป็นใครเนอะแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับการติดต่อว่าอาจจะติดต่ออาจารย์ได้ที่ห้องไหนตึกไหนของคณะนะคะแล้วก็เบอร์โทรอะไรหรือว่ามีแพลตฟอร์มออนไลน์อะไรอื่นๆที่สะดวกที่จะติดต่อกันได้ค่ะ
นอกจากจะติดต่อตามระบบแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่อาจารย์เขาจะมีเวลาว่างให้นิสิตเข้าพบนะคะ ทุกคนจะทำตารางติดไว้ที่หน้าห้อง นิสิตสามารถเดินไปไปดูได้ว่าอาจารย์สะดวกในเวลาไหน แล้วก็อาจจะเขียนจดหมายเล็กๆไว้ กับอาจารย์ว่าหนูจะขอเข้าพบอาจารย์ในวันนี้วันนี้สะดวกหรือเปล่านะคะ ก็ต้องให้ต้องให้เวลาอาจารย์ด้วยเพราะว่าบางครั้งเวลาที่นิสิตว่างก็เป็นเวลาที่อาจารย์เขาสอนน่ะนะคะ ก็ต้องหาช่วงเวลาที่ตรงกัน
อืม
โดยส่วนใหญ่เราจะนัดกันเนาะ
ค่ะ
แล้วก็คุยกัน
ใช่ค่ะ ถ้านัดหมายล่วงหน้าเนี่ยก็จะมีโอกาสได้คุยเราจะได้
ใช่
อ่าจัดเวลาพูดคุยกับนิสิตได้อย่างเต็มที่ว่าเออหนูมีปัญหาอะไรอยากได้รับความช่วยเหลืออะไรแบบนี้
ค่ะ
อืม
สำหรับสำหรับน้องปีหนึ่งนะคะ เบื้องต้นบางสาขาอาจจะยังจัดอาจารย์ที่ปรึกษาไม่เรียบร้อยก็ให้มีปัญหาไปหาหัวหน้าสาขาก่อนค่ะ อาจารย์สี่ท่านหัวหน้าสาขานะคะ ก็ไปหาอาจารย์ที่เป็นหัวหน้าสาขาก่อน แล้วพอประกาศ นิสิตที่ปรึกษามาแล้วก็ค่อยไปคุยกับอาจารย์ที่ปรึกษา ส่วนใหญ่ภาคเราจะมีโครงการเนาะอาจารย์นก
ค่ะ
ปีละสองครั้งนะคะ เป็นเรื่องของการนัดพบที่ปรึกษาค่ะ
ค่ะ
ก็คือนัดพบที่ปรึกษาอย่างเป็นทางการคือเราจะมารวมกันหลายๆคนถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นคำถามส่วนใหญ่ที่นิสิตอยากรู้
ใช่
สอบถามอาจารย์ได้ทุกคนเลย
ใช่
ใช่ค่ะ
อ่าครับ
ใช่
แต่ว่าถ้าอยากจะเป็นปรึกษาส่วนตัวก็นอกเวลานัดหมายกับอาจารย์นะคะ ในเรื่องของการติดต่อก็ขอนิดนึงว่าถ้าเกินสามทุ่มไปแล้วนะคะ หนูเกิดมีปัญหาตอนห้าทุ่มเที่ยงคืน ถ้าไม่สาหัสสากันมาก หนูเก็บไว้ตอนเวลาทำการแล้วกันนะคะ เพราะว่า รู้สึกบางทีไลน์มาตอนห้าทุ่มเนี่ยอาจจะไม่มีใครตอบค่ะ เพราะอาจารย์ที่นี่รักษาสุขภาพค่ะ เราจะนอนกันเร็วนะคะ
อ่าครับผม
คืออย่างนี้ค่ะอาจารย์ที่ปรึกษาก็อย่างที่บอกไปว่าเป็นแหล่งความช่วยเหลือใช่ไหมคะแต่อาจารย์ก็คงไม่สามารถที่จะแบบอยู่ให้เราติดต่อได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะอาจารย์แต่ละคนก็จะมีเวลาของเขาเช่นเวลาทำการเวลาที่ตอนนั้นสอนเสร็จแล้วแล้วก็มาให้นิสิตถามได้อะไรอย่างเงี้ยก็อย่างที่บอกไปถ้านัดหมายก่อนหรือว่าทักอาจารย์เขาไปก่อนนิดนึงตามที่ช่องทางอาจารย์เขาสะดวกนะเช่นอีเมลหรือโซเชียลมีเดียคือแล้วแต่อาจารย์แต่ละคนเนี่ยก็จะได้แบบคุยได้ตรงเวลากันมากขึ้น
ค่ะอาจารย์แล้วจริงไหมคะที่แบบว่าในรั้วมหาวิทยาลัยพอเราก้าวเข้ามาเป็นนิสิตแล้วเนี่ยจะไม่ค่อยมีอาจารย์มาคอยจ้ำจี้จ้ำไชจะไม่มีอาจารย์มาตามเหมือนตอนที่เราอยู่มัธยมอะค่ะ
ค่ะก็เราก็พ้นจากวัยมัธยมมาแล้วนะคะเข้าสู่การเป็นนิสิตในมหาวิทยาลัยนะคะแน่นอนค่ะว่าเราก็ต้องฝึกหัดในเรื่องของความรับผิดชอบมากขึ้นนะคะแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าอาจารย์ที่ปรึกษาหรืออาจารย์ในภาคเนี่ยจะไม่คอยดูแลนะคะคือเราเนี่ยคอยให้คำแนะนำสนับสนุนนะคะเรื่องการลงทะเบียนเรียนอะไรต่างๆหรือว่าปัญหาที่เป็นปัญหาอุปสรรคในการเรียนที่เราแบบอยากหาความช่วยเหลืออาจารย์ก็ยังคงเป็น หลักในการให้ความช่วยเหลืออยู่นะคะแต่ว่าชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยเราแบบจะต้องมีการแบ่งเวลาค่ะมันมีทั้งการเรียนมีทั้งกิจกรรมแล้วก็อื่นๆเพื่อฝึกให้เราเป็นบัณฑิตที่สมบูรณ์อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราต้องรับผิดชอบตัวเองด้วยส่วนหนึ่งและอาจารย์อ่ะก็จะคอย support เราเบื้องหลังด้วยส่วนหนึ่งค่ะ
ก็เหมือนกับว่าเราโตขึ้นมาอีกระดับหนึ่งแล้วไม่ใช่แบบเด็กมัธยมแล้วอะไร
ใช่ ใช่ที่ต้องมาดูแลในทุก step ว่าส่งงานหรือยังอันนู้นอันเนี้ยเพราะว่ามันถือว่าเป็นความรับผิดชอบของนิสิตด้วยเช่นกันนะคะ
แล้วแบบนี้เนี่ยอย่างบทบาทของอาจารย์ที่ปรึกษาของมหาวิทยาลัยเนะครับกับครูประจำชั้นของวัยมัธยมเนี่ยแตกต่างกันไหมครับ
ถ้าพูดถึงบทบาทหน้าที่ไม่ต่างกัน เพราะว่าต้องดูแลนิสิตนะคะ ให้จบการศึกษาตามกำหนดเวลา แต่การแสดงออกคงจะต่างกัน เพราะว่าหนูๆก็เข้าสู่วัยรุ่นแล้วนะคะ แล้วก็เป็นวัยผู้ใหญ่แล้วด้วย ค่อนข้างที่จะต้องดูแลตัวเอง แล้วก็ด้วยวัยของพวกคุณก็ไม่อยากให้พวกครูเข้าไปวุ่นวายในชีวิตคุณหรอก
ใช่
นะคะ คุณก็ควรจะเติบโตด้วยตัวคุณเอง เพียงแต่ว่าในบางครั้งที่มันมีปัญหาตามวัยแล้วเราคิดไม่ออกไม่รู้จะไปทางไหนก็ให้นึกถึงอาจารย์ที่ปรึกษานะคะ โดยเฉพาะเรื่องเรียนครูอยากจะเน้นเลยว่า ถ้าคุณคิดจะ drop วิชาไหนถอนวิชาไหนให้ปรึกษาอาจารย์ที่ปรึกษานะคะ เพราะว่าปรึกษารุ่นพี่บางทีหลักสูตรไม่เหมือนกันค่ะ มันก็อาจจะทำให้คุณมีปัญหาในเรื่องของกำหนดการในการจบการศึกษาก็ได้ เรื่องเรียนเนี่ยขอให้ปรึกษาอาจารย์นะคะ จะดีกว่ารุ่นพี่ถามได้ แต่อย่าเอาตามความคิดของรุ่นพี่ เพราะรุ่นพี่บางคนวิชานั้นเขาก็ลงหลายไม้นะคะ เด็กๆนะคะ เราไม่ต้องตามเขาค่ะ มาถามอาจารย์ค่ะ ไม้เดียวผ่านค่ะ นี่ค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วสุดท้ายนี้อยากให้อาจารย์ทั้งสองท่านฝากอะไรถึงน้องๆปีหนึ่งที่กำลังจะเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยหน่อยค่ะ
ก็นะคะอาจารย์ก็ยินดีต้อนรับนะคะนิสิตใหม่ทุกๆคนเลยเข้าสู่บ้านจิตวิทยาเกษตรศาสตร์ของเรานะคะสำหรับอาจารย์ในภาคจิตวิทยาทุกคนเนี่ยก็ มีความอบอุ่นแล้วก็ยินดีต้อนรับนะคะสำหรับการใช้ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยมีทั้งเรื่องการเรียนนะคะเราเข้ามาเนี่ยไม่ได้เพื่อเรียนอย่างเดียวนะคะมีในเรื่องของการบ่มเพาะการใช้ชีวิตนะคะพัฒนาจิตใจของเราให้เติบโตขึ้นซึ่งอาจารย์ที่ปรึกษาก็จะเป็นเหมือนไกด์นะคะคอยนำทางคอยช่วยเหลือเราอีกแรงหนึ่งนะคะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่จิตวิทยาเกษตรศาสตร์ค่ะ
ค่ะสำหรับปีหนึ่งนะคะ มีปัญหาปรึกษาอาจารย์ที่ปรึกษาค่ะ
โอเคครับงั้นวันนี้ก็ขอขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์รักชุนหการนะครับผม
แล้วก็อาจารย์ดรปอกมลสุรัตน์มากค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้นะครับเราก็ได้ทำความรู้จักเกี่ยวกับจิตวิทยาพัฒนาการและบทบาทของอาจารย์ที่ปรึกษาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้ววันพรุ่งนี้ล่ะครับเราอยากให้น้องๆรู้จักอะไรบ้างขึ้น
ค่ะสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะ ก็จะพาน้องๆไปทำความรู้จักเกี่ยวกับสาขาจิตวิทยาอุตสาหกรรมและองค์การค่ะ และก็การเรียนอย่างมีความสุขนะคะ
อย่าลืมติดตามพรุ่งนี้เป็นตอนสุดท้ายนะครับ ในรายการปฐมนิเทศเดอะซีรีส์
ค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ